สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณหลักสิบบนสูตร A ชนหน่วยบน สูตร A ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร A นะครับดู ที่มาของสูตร นะครับ นี่คือแม่สูตรนะครับ A1 A2 A3 A4 และ นี่คือสถิติ เดือนหน้านะครับถ้าย้อนหลังก็จะยืนยาวสุดหน้ากระดาษแล้วนะครับ ถ้าเขียนเยอะก็มันจะไม่มีที่เขียนเราต้องเขียนเฉพาะ เดือนหน้าเท่านั้นนะครับ เมื่อที่แล้วมา3สูตรเนาะ หลุด1สูตรหลุดสูตรนี้เนาะหลุดสูตรที่2 นั่นเอง A เนาะ6 5เนาะมา6 6 6นี่ไม่มี6นั่นเอง10บน A เนาะวันนี้ได้1 2 3 4 5 6 7นะครับแต่ตัวเดิมแล้วก็ที่แล้วก็เข้า6นั่นเอง วันนี้หลุดตำแหน่งนี้เนาะวันนี้ก็ได้1 2 3 4 6 7 0 1 2 1 2 3 4 6 7 0แล้วก็เอาตำแหน่งที่หลุดมาใช้เนาะ ก็ตำแหน่ง5และ6ตำแหน่งที่หลุดก็คือ6ตรงนี้เนาะมันออก6 5นั่นเองครับ ตำแหน่งที่หลุดก็ตรงนี้คือเป็นเลข8นั่นเองนะครับก็เอา8ไปเขียนในตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ เอาตำแหน่งที่มันหลุดก็เอา ตัวที่มันหลุดไปปะเหมือนกับยางรถที่มันรั่วเนาะเอาตำแหน่งเอา ไปปะตำแหน่งที่มันรั่วแล้วก็ใช้งานต่อได้เหมือนกันเนาะเอาตัวนี้ไป แทนตำแหน่งที่มันรั่วนั่นเองตำแหน่งที่มันหลุดมันก็จะใช้งานได้นั่นเองนะครับ A3 902 3 4 6 8 9 0 2 3 4 6 A4 1 2 3 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 7 8 9นี่คือที่มาของตัวเลขนะครับนั่นเอง ที่มาของแม่สูตรนะครับ ส่วนวิธีการคำนวณจะคำนวณเฉพาะ สูตรเด่นกับสูตรพิเศษเนาะ คำนวณให้ชม สูตรเด่นกับสูตรพิเศษ คำนวณให้ชมบางคลิปเนาะ ในที่มาของหลักหน่วย หน่วยสูตรเองงวดที่แล้วเข้าทั้ง4สูตรนะครับ แต่ตามก็จะเห็นอยู่เนาะ5 5 5 5มาทั้ง3สูตรนะครับ อันนี้นี่คือแม่สูตรด้านบน A1 A2 A3 A4 นะครับ งวดนี้ A1 ได้7 8 9 0 1 2 3 4ก็คือสูตรนี้ A2 2 3 4 2 3 4 6 7 8 9 1ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ A3 6 7 8 9 0 1 2 5ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ A4 3 4 5 6 8 9 0 2ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ นี่คือ ผลจากการคำนวณนะครับสถิติย้อนหลังยังไม่เคยหลุดเนาะได้หลุดแล้วเนี่ย หน่วยบนเคยหลุดมา2งวดนะสุดหน้ากระดาษแล้ว ในบน1 A1 A2 หลุด1งวดเนาะ A3 ยังไม่หลุด A4 ยังไม่หลุดนั่นเองนะครับ มาตัวเลขนะครับ ส่วนวิธีการคำนวณจะคำนวณเฉพาะในสูตรพิเศษกับสูตรเด่น10หน่วยเท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็คำนวณเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาเขียนไว้ในแผ่นนี้ มาคำนวณในแผ่นนี้นั่นเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นั่นเองนะครับ หาสีบนดีชนเด่นสุด4สูตร3สูตร2สูตร1สูตรแต่เราจะวัดดวงมาที่4สูตรนั่นเองนะครับ นะฮะมาลองดูกันนะครับจะได้ตัวไหนที่เด่น1มี1 2 3สูตรนั่นเองนะครับ2มี1 2 3 4สูตรนั่นเองนะครับ3มี1 2 3 4 3มี4สูตร5มี1 2 3 4 5มี4สูตรนั่นเองนะครับ6มี1 2 3 6มี3สูตร7มี1 2 3 7มี3สูตร8มี1 2 3 8มี3สูตร9มี1 2 9มี2สูตร เอาหายไปตัว1 3เลยว่ะ3มี1 2 3 4 3มี4สูตรเนาะลืมเขียนเนาะ นั่นเอง0มี1 2 0มี2สูตร นั่นเอง10บนเนาะเลือกชนได้2 2 3 4 5เนาะ2 3 4 5 2 3 4 5 2 3 4 5 2 3 4 5นั่นเองนะครับ10บนใน A นะในสูตร A นี่คือ เด่น2 3 4 5สำหรับสูตร A นะครับ และหน่วยบุญ ชนกี่สูตร0ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร1ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร2ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตรชน4สูตร3ชน1สูตร2สูตร3สูตร4ชน1สูตร ชน2สูตรชน3สูตร5ชน1สูตรชน2สูตร 5ชน2สูตร6ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร7ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร8ชน1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร9ชน1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรนั่นเองนะครับเราก็จะได้หน่วยบนชน4สูตร2 8 9นั่นเองนะครับนี่คือที่การ เทียบชนนะครับ ใครชอบหลัก10ก็เลือกหลัก10นะถ้าใครไม่ชอบหลักหน่วย หรือใครชอบหลักหน่วยก็เลือกเฉพาะหลักหน่วยไปใช้นะถ้าไม่ชอบหลัก10นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบทั้ง10ทั้งหน่วยก็จับคู่กันเลยนะครับ ผมก็จะจับคู่ไว้เลยนะ ชอบไม่ชอบก็จับไว้เลยนะ เอง2 3 4 5จับคู่กับ2 2 8 9เนาะ4 3 12ได้12ชุดตรงดังนี้นะครับจับคู่2ตัวบนตรงสูตร A นะครับ บนตรงเป็นสูตร A เนาะนั่นเองครับในตามนี้ และวิธีการคัดเราก็จะใช้เด่น10หน่วยบน ของเรานะครับเด่น10หน่วยบน B เนาะ เด่น10หน่วยบน B 10หน่วยบน B กับแต้มเนาะ เด่น10หน่วยบน B ก็คือตัวนี้เนาะ3สูตรนั่นเอง EP ที่13กับ12เนาะ12เป็นสูตรแต้มเนาะคัดเด่นนั่นเองนะครับ นั่นเองนะ ไม่ต้องเขียนดีกว่ามันจะสับสนเนาะมันจะมองไม่ชัดเนาะ มี1 6 8 9 0 1นะ เด่นหน่วยบน B เนาะ6 8 9 0 1ลืมเขียนเนาะบวก4 5 7 9 0เป็นกรรมการในทุกๆคลิปเนาะ4 5 7 9 0นั่นเองบวก0 1 3 4 5เนาะ0 1 3 4 5แล้วก็แต้มด้วยบวกแต้มมีสูตรหนึ่ง แต้มอยู่ในปีที่12เนาะ แต้มเด่น0ชน0 4 6 8นั่นเองนะครับ นี่นะครับ แต้ม0 4 6 8นะครับตัวนี้จะเป็นแต้มแล้วกันนะครับ แต้ม10หน่วย ไม่ใช่เป็นเด่น10หน่วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรกรรมการนะผมใช้สูตร B เนาะเป็นสูตรกรรมการในทุกๆคลิปนั่นเองนะครับ กรรมการคัดเด่นในทุกๆ EP สูตร B เนาะ ที่การคัดก็ 2 2ชนกี่สูตรเนาะชนเด่น3สูตรและชนแต้ม1สูตร2 2ชนอยู่ที่ไม่มี2แต้มแค่1สูตร2 2ได้4 3 2ชน1สูตร ไม่ได้ชนแต้ม4 2ชน1สูตรชน2สูตร4 2ได้6ชน3สูตรนั่นเองนะครับ5 2ชน1สูตรชน2สูตร5 2ได้7ชนแค่2นั่นเองนะครับ2 8ชน 1สูตร2 8ได้0ชน2สูตร38ชน1สูตร2สูตร2 8ได้1ไม่มีชนแค่2สูตร48ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร4 8ได้2ไม่ชนแต้มก็เป็น3สูตรนั่นเอง58ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร5 8ได้3ไม่ชนแต้มก็ได้3 29ชน1สูตรชน2สูตร29ได้1ชนแค่2สูตรไม่ชนแต้ม39ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร29ได้2ชน3สูตรไม่ชนแต้ม49ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร49ได้3 3สูตรไม่ชนแต้มแล้วก็59ชน1สูตรชน2สูตรชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร59ได้4ชน4สูตร มีตัวเดียวนะสำหรับ EP นี้ที่ชนเต็มสูตรนะครับ แล้วก็เด่นรองสีเหลืองนะสุดสีชมพูรองสีเหลืองชน3สูตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพิจารณาทั้งสองนะทั้งสีเหลืองสีชมพูเพราะว่าถ้าเกิด กรรมการหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งสี่สูตรนี้นั่นเองมันก็จะมาในกลุ่มสีเหลืองถ้ากรรมการไม่หลุด แล้วก็สูตร สองตัวบนตรงนี้เข้าด้วยนะ A ทั้ง10ทั้งหน่วยเข้าด้วยแล้วก็กรรมการเข้าด้วยไป4สูตรด้วยนี่ ก็จะเป็น4 4 32 12สูตร ถ้าไม่หลุด12สูตรมีชุดเดียวเลยตอนนี้ ถ้า12สูตรแล้ว กรรมการหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ แยกโซนก่อน ไปคัดเด่นในรอบสุดท้ายนะ คัดเด่นไปแต่ละชุดแต่ละชุดไปนะครับสำหรับ สูตร A ของเรานะครับเด่น รองจะอยู่ในกลุ่มสีเหลือง เดี๋ยวลองคอยพิจารณาด้วยเนาะ รองก็มาได้เด่นสุดก็มาได้เท่ากัน นั่นเองนะครับ ถ้าไม่หลุดจึงจะมาเด่นสุดถ้ามีการหลุดขึ้นมาหนึ่งสูตรของ ก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองก็จะแยกโซนไว้อย่างนี้เนาะ นี่ครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่18แล้วนะครับ10บน A บวกหน่วยบน A ก็จะจับคู่ได้2บนตรงได้ตามนี้นะ เด่นรอง39 42 48 49 58เด่นสุด59เม็ดเดียวสำหรับ EP นี้นะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทย956แล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ